สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของคุณครูรัฐทุกท่านนะคะ วันนี้คุณครูรัฐไม่รู้จะไปไหนออกมาเที่ยวทุ่งนานะคะ มาเที่ยวทุ่งนาก็มาเจอ Craft Coffee นะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะที่ สิบ มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มาทุ่งนาที่หัวเรือมาชมทุ่งนานะคะ ชมวัว หัวเรือเขามีอะไรดีรู้เปล่าคะ เป็นเศรษฐกิจของชุมชนของบ้านหัวเรือเลยนะคะอำเภอเมืองจังหวัด อุบลราชธานีนะคะตำบลหัวเรือหรือบ้านหัวเรือนะคะ พืชเศรษฐกิจที่ บ้านหัวเรือเขาทำนะคะ ก็คือพริกนะคะ คุณครูรัฐมาชมเขาทำสวนพริกกัน แล้วก็มาเจอนะคะ ครับคอฟฟี่นะคะ ก็พา เอฟ ซี ไปดูปลาคาร์ฟเนาะเพราะว่าเราก็ไม่เคยเข้าไปนะเขาบอกว่า
อา
Craft Coffee ก็แสดงว่าร้านกาแฟที่มีปลาคาร์ฟด้วยปลาคาร์ฟเป็นปลาที่ สัญลักษณ์ของความสวยงาม
สวยงาม
มั่งคั่งร่ำรวยด้วยใช่ไหมคะ
มั่งคั่งร่ำรวยอาคุณรัฐ
ตามมาเลยค่ะ
ไปก่อนเลย เดี๋ยวเดิม
เข้าไปดูว่ากาแฟอร่อยไหมเดี๋ยวคุณครูรัฐไปสั่งนะคะ
เออ ใช่ ใช่ ๆ เรามาเจอโดยบังเอิญเนาะ
ใช่มาเที่ยวดูบังเอิญมาเที่ยวทุ่งนาเรา
เออ
เรามาเที่ยวทุ่งนาของเรา
อา นี่ไงครับ ป้าย Craft Coffee แน่ ครูรัฐ แอกชัน
<chuckles>
<chuckles> เดี๋ยวเรา
ครับคอฟฟี่
เราไปดูข้างในว่ามันมีอะไรเนาะ
แล้วก็มี ไร่อะไรนะไร่ปริรุต
ไร่ ปริรุต ปรุ
ปริรุต
ปรุ
เป็นอะไรไร่ปริรุตนี่ใช่ไร่
ปริรุต
ไอ้นั้นไหม ไอ้ไร่อินทผลัมไหม
ไม่ใช่คนละสวน คนละสวนนะ
ครับคอฟฟี่มีกาแฟอร่อยอร่อยว่าอย่างนั้นเข้าไปชิมกาแฟเขาดีกว่า
ก็ อาเข้าไปชิมกาแฟไป
หวานขึ้นมาเลย เครื่องดื่ม อาหารอาหารปลาของป่าก็มีด้วยของป่าก็มีด้วย ดูสิ ของป่าก็มีด้วย เรามา
<laughs>
เรามาเรามาเรามาดูที่นาเราทำไมมาเจอครับคอฟฟี่
น้ำลึกนะอย่าเดินถอยหลังนะ
ตั้งอยู่นะ ถอยหลังใช่ไหม
ใช่เข้ามาน้ำลึกนะ
อากาศร้อนๆก็น่าจะถอยลงไปโอ้มีปลาด้วย
นี่ไง
ปลาปลาเยอะด้วย
เดินตาม ดูปลา ดูปลา
ครับคอฟฟี่ส่วนใหญ่จะเป็นเขาบอกว่าตอนเย็นเนาะจะมีดนตรีดนตรีดนตรีสดเออ
จะมีดนตรีสด อือฮึ ใช่ ดนตรี สด ครับ เป็นร้านอาหาร ร้านกาแฟนะครับ เป็นคาเฟอะครับทุกท่าน
กรุณาถอดรองเท้าขึ้นมาดูที่ว่ามีอะไรตรงนี้ ไม่เคยขึ้นเหมือนกันนะไม่รู้ว่าเขาให้เข้าขึ้นหรือเปล่าเราก็ต้องขึ้นเพราะว่าเขาบอกกรุณาถอดรองเท้านะคะ ทางเดินหรือเปล่าอุ้ยอุ้ยหักหรือเปล่าเนี่ย อ๋อเป็นเรือนรับรอง สำหรับชมวิวชั่วโมง นั่งดื่มกาแฟ โอ้ ห้องเลี้ยงรับรอง จัดงานเลี้ยงได้เลย เป็นห้องเลี้ยงรับรองของเราจัดงานเลี้ยงได้เลย อากาศร้อนๆใช่เรือนรับรองอากาศร้อนๆก็
อ๋อเป็น เป็นเรือนรับรองใช่ไหม
มานั่งกินลมชมวิวแต่วันนี้อากาศร้อนมาก
ร้อนร้อนมากเนาะ
ก็ไอแดด
ใช่ไหมเป็นเป็นห้องพักไหม
ไอแดดใช่เป็นห้องเป็นห้องที่จัดประชุม
อ๋อร้องคาราโอเกะ จัดประชุม
ประชุม ใช่
สัมมนา
สัมมนา
อารมณ์เย็นดีอยู่นะ
โอ้เย็นดีเย็นดี โอ้ ห้องน้ำชายหญิงได้เลยตรงนั้นตรงที่คุณยืน
อืมอืม คุณรัฐยิ้มสวยๆหน่อยดิ
สวยสุดแล้วนะนี่ยิ้มสวยสุดแล้วนะนี่ มาได้เลยนะคะคาร์คอฟฟี่อยู่ที่บ้านหัวเรือนะคะ อ่าตำบลหัวเรืออำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้คุณครูรัฐมาดูนาเป็นคาเฟ่ร้านอาหารนะคะตอนกลางคืนจะมี
เป็นคาเฟ่เป็นร้านอาหารเนาะ มีตอนคืนมีดนตรีสดโฟกซองอะไรประมาณนี้
ดนตรีสด ค่ะ ค่ะเขาเขามาทำตรงที่นาเขาเนาะแบบนี้เนาะ
ใช่
ธรรมชาติเราที่นาเราเราก็ไปทำแบบนี้มั่ง
ใช่ ที่นา ทำไหมไปไหม
ไปทำไปทำไปทำ
เออเออ
เออ
ได้ได้ความคิดแล้วจะไปทำไปอยู่แล้วไม่ขาย <laughs> ตอนแรกว่าจะขายไม่เอาแล้ว
เออขายสักสามสิบล้านนี่เนาะ
จะจะ อ่าจะไปทำแบบนี้แหละ
เออ แต่แต่แกเกินวัยที่จะไปดูแลแล้วล่ะ เป็นวัยที่จะต้องท่องเที่ยวแล้ว
คุณรัฐกล้านั่งเรือเปล่า <laughs> กล้านั่งเรือไหม
ว่ายน้ำเป็นนะคะอย่าดูถูกนะคะเกิดที่ริมแม่น้ำนะเป็นเด็กริมแม่น้ำชีนะคะ เดี๋ยวคุณครูรัฐพาไปชมอ่าร้านอาหารเขาเขาร้านกาแฟเขานะคะแล้วก็จะชิมกาแฟเขาดูว่าอร่อยไหมวันนี้สามแก้วแล้วค่ะ
อ่ะ
มาเลยค่ะ น้ำตกด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นสถานที่ที่เขาเลี้ยงปลา ปลาเยอะมากเลย ปลาอะไรเนี่ย
ปลาคาร์ฟไง
ปลาคาร์ฟนั่นเหรอ
ใช่
ตัวเล็กก็มีตัวใหญ่ก็มี
ใช่ใช่
ก็เลี้ยงปลา
อืม
นอกจากนี่ไม่ไปทำอาหาร
วิบ้าใครเข้ากินปลาคาร์ฟอยู่นั่น
บอกก็ไม่รู้สิมันเยอะเยอะมากเลยเห็นไหม
เขาเลี้ยงปลาสวยงาม
สวยงามใช่ไหมนี่
อืม <chuckles>
นี่แต่
แต่แต่มีคนกินนะปลาคาร์ฟมีคนกินอยู่แต่ว่า
มันหลายชนิดด้วยในปลาอะไรขาวๆนี่
ก็
ฮะ
ไม่รู้มัน
ปลาอะไรนี่
อาจจะมา
ตัวขาวๆเพิ่งเคยเจอได้นี่
อาจจะมาผสมปนเปผสมพันธุ์กันไป ใช่
มันกินแต่ใต้น้ำใช่ไหมนี่
อืม
ดูสิ นี่ นี่นี่มือนิ่งมือนิ่งๆจะเออ นี่ไงนี่ข้างในไม่ต้องยกอยู่ไหนนี่ ให้มันปักลอยมาทีนี้ แล้ว
อันนี้เป็นอยู่ที่ร้านกาแฟนะครับ อยู่กับใครรู้ไหมครับเนี่ย อยู่กับ เจ้าของช่องนะครับ
ของช่อง Ratwadee Samart นะคะกดติดตามไว้ค่ะ
ครับ
แล้วจะเจอแต่ความโชคดีนะคะถ้าใครติดตามคุณครูรัตวดีนะคะ เพราะว่าคุณครูรัตวดีส่งพลังบวกพลังแห่งความโชคดีให้กับทุกท่านที่เข้ามาเห็นคลิปคุณครูรัตวดีนะคะ
อันนี้อยู่ชั้นสองของร้านกาแฟเนาะ
ชั้นสองค่ะเป็นห้องแอร์
ห้องแอร์อ่ะเดี๋ยวเราไป
มีอาหารด้วย
ถ่ายจากชั้นสองดูสวยนะครับ
โอ้
ประมาณนี้
ตอนนี้ตอนนี้บ่ายโมงกว่ากับบ่ายสอง
ประมาณนี้ ถ้าถ้ามาหน้าฝนทุกท่าน อยู่ขวามือมันจะเป็นทุ่งนา มันจะเขียวจะสวย อันนี้มันเป็นหน้าแล้งเนาะ คนเยอะนะ คนเยอะนะ คนเยอะอยู่ มันเป็นร้านอาหารด้วยตอนเย็นเขาจะมีโฟกซอง เดี๋ยวให้ดูการตกแต่งร้านของเขานะครับ อันนี้บนชั้นสองครับ อ่าแล้วเราก็หันมาตรงทุ่งนาเหมือนเดิม
แล้วเราก็จะไปให้อาหารปลา
อ่าแล้วเราจะไปให้อาหารปลาด้านล่างนะครับ ครับนี่ครับเป็นดนตรีตอนเย็นนะครับทุกท่าน
เดี๋ยวซื้ออาหารปลาก่อนนะคะซื้ออาหารปลาก่อนโอเค
เดินเดินไปตรงนั้นหน่อยน้ำตกข้างใน
อาหารปลา
ครับข้างๆกันจะเป็นสวนเหมือนกันนะครับ เป็นสวนอินทผลัมนะครับทุกท่าน
นี่ ด้านนี้เป็นกาแฟครับคอฟฟี่ด้านขวามือทายซิว่าอะไรเอ่ยอาหารปลาเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันนะคะมาเลยค่ะ
ทุกท่านครับทำไมเรียกว่าคาร์ฟคาเฟ่นะครับดู ปลาคาร์ฟเยอะมาก สวยไหมครับ นะครับ ครูรัฐกำลัง โปรย ให้อาหารปลานะครับดูสิ หมดแล้วเหรอ
สวยไหมนี่รับยืนถ่ายตรงนี้
สวยอยู่สวยอยู่ สวย
เออนิ่งนิ่งดีนะ อืม
ลงใกล้ๆลงใกล้ๆเอาลงใกล้ๆมันมาไกลๆมัน มันมาหนูบ้านไปไกลมันก็ไปไกลป่ามันมาหาหนูเนี่ย
เป็นไงบ้างคะชมครับคอฟฟี่แล้วสุดยอดจริงๆสวยงามมากับความชื่นฉ่ำชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำวันนี้ น้ำตก ในอากาศที่ร้อนนะคะน้ำตกก็ยังไหลอยู่ตลอดเวลาที่ภาคอีสาน บ้านหัวเรือตำบลหัวเรืออำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะจากอุบลราชธานีมาประมาณยี่สิบกิโลเท่านั้นปักหมุดได้เลยนะคะก็จะจบคลิปเท่านี้ทุกท่านที่เข้ามาชมขอให้ทุกท่านพบแต่ความดีมีแต่ความสุขพ้นจากทุกทั้งปวงค่ะบ๊ายบายค่ะ
รัฐอยู่บนเถียงนาน้อย เถียงนาน้อยที่มีวิวยอดเยี่ยมเลยเนี่ยครับ จากทุ่งนาทำ โอ้เครื่องร้อนแล้ว